พี่น้องฝนตกมื้อคืนนี่ ฝนตกมื้อคืนนี่แล้วก็ตกตอนบ่ายเพิ่งหยุดพี่น้อง สุดยอดเลยฝนดีคักพี่น้องเอ้ยสองมื้อซ้อนเลย บ่แม่นสองมื้อตกมื้อคืนนี่พี่น้องตกมื้อคืนนี่แล้วก็ตกบางบ่ายนี่ประมาณชั่วโมงเศษๆนี่ล่ะน้ำท่วมทุ่งเลยมันสงสัยสิได้เฮ็ดนาอีหลีแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แล้งดอก <laughs> ค่ะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยฝนดีคักพี่น้อง เมื่อวานนี้ ที่แอดมินแพนกล่องให้เบิ่งหั่น ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางลงมา ฝนก็ได้พุ่นนะ สวัสดีค่ะคุณเข็มพรมาท่านแรกเลยค่ะพามาชมธงคุณเข็มพร พุ่นนะน้ำท่วมทงเลยคุณเข็มพรเอ้ยตก ตอนบ่ายนี่ตกเพิ่งหยุดไปสักพักหนึ่งละค่ะ เจ้ากะเตรียมลงไฮ่ลงนาละบาดพี่น้องเอ้ยสงสัยสิได้เฮ็ดนาอีหลีละว่ามันสิแล้งบ่แม่นเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องคะโชคหมานโชคดีกันบ่คะ ตกเยอะแอดน้ำเยอะเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณจิรัชยา คุณจิรัชยาคุณเข็มพรสวัสดีสองท่านแรกนะคะ โชคหมานกันบ่เนาะคุณจิรัชยากับคุณเข็มพรเมื่อวานนี้ ค่ะ โอ้ตกแห้งคักพี่น้องเอ้ยค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ แนวทางตัวเลขของเซียนหญิง เดี๋ยวแอดมินเบิ่ง DNA เมื่อวานนี้เข่าของเซียนหญิงค่ะ ดีแล้วแอดจะได้เย็นๆแม่นอยู่ค่ะอากาศร้อนคักสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ สถิติเก่าเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ เขาตัวเน้นของเพิ่น02เนาะค่ะเพิ่นให้20มามันออก02ปกติค่ะ แล้วก็ VIP ล่างตรงๆ47เนาะค่ะ วิ่งรูด5กับ3เขายางละน้อยเนาะค่ะ ส่วนเลขลาวไปออกข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ63เนาะค่ะลาว63ข้างหน้า ฟังทางอุบลเพิ่นก็ได้โชคได้มานกันอยู่สำหรับลาวเนาะมันออกข้างหน้า63 63 40 77พี่น้องเมื่อวานสำหรับลาวเนาะค่ะ อันนี้เป็น DNA เก่าเมื่อวานนี่ค่ะ ท่านใดโชคมานท่านใดโชคดีแอดมินกา ดีใจน้ำค่ะพี่น้อง อากาศแบบนี้ก็สุดยอดเลยพี่น้องคือสิเซาฮ้อนไปหลายมื้ออยู่ดอกค่ะมื้อนี้ก็ตกแห้งเติบอยู่ประมาณชั่วโมงเศษๆอยู่ดอกฝนมื้อนี้ ตกเช้าวังบ่ายโมง2 โมงนี่แหละพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีแต่ฮานอยเนาะพี่น้องเนาะค่ะ พระเจ้าก็เตรียมลงไฮ่ลงนาป่านคันแท้กันแล้วพี่น้องทั้งนั้นบรรยากาศแบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะ ได้นอยมาเสียลาวพี่แหม่มคุณเข็มพรโอ้ลาวถ้าฟังทางอุบลเพิ่นใดกันอยู่ค่ะ63ข้างหน้าเนาะ ค่ะ เสียเล่าคุณเข็มพร ซูมให้เบิ่งเขาเจ้ากำลัง ป่านคันแท่กันพี่น้อง ป่านลัดน้ำกัน นะ บรรยากาศบ้านบ้านบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะค่ะ เอามื้อนี้กะท่านใดเสียกะให้แก้มือใหม่เนาะค่ะเนาะ ให้ได้โชคได้หมาน ท่านใดเสียเมื่อวานก็ให้ได้ทุนคืนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี 50 65 ท่านค่ะ เป็นยังไงพี่น้องทางบ้าน FC ตกกันบ่คะฝน โอ้ย ทางบ้านแอดมินสุดยอดเลย เมื่อวาน เมื่อคืนนี่กับมื้อนี้ คือมาอีกแล้วพี่น้อง สงสัยมื้อแลงสินำมาอีกบ่ ได้บุฝนนะพี่น้อง เดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่งเนาะพุ่นน่ะ ขี้ฟ้านะพี่น้อง แหล่มาอีกแล้ว สิบ่มาในแลงนี่บ่พี่น้องพุ่นน่ะ สุดยอดเลย คันตกบาดนี้ย่านแม่นท่วมทงทงนี่อยู่พี่น้องเอ้ย ค่ะ ตกดีๆเนี่ย เขาเจ้าก็สิได้เฮ็ดนากันไวๆเนาะพี่น้อง ค่ะ ย่านแต่มันแล้งอยู่หม่องหนึ่งนี่ก็ได้ บางแดดฮ้อนจัดๆหั่น ย่านเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ ค่ะ ที่หัวหินไม่ตกเลยค่ะ สัน โอ้ ตกบ่ทั่วฟ้าตัวนี้พี่น้อง หัวหินไม่ตกเลย ทางบ้านเฮาก็ขอให้ตกอีกจักซุมื้อ อีกจักสองสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็สิได้ตกกล้าไถฮุด ผู้หว่านเพิ่นก็สิได้หว่าน ดินอยู่น้ำแล้วพี่น้อง ตกแฮงคักหลายค่ะ สวัสดี 57 77 สวัสดี 77 ท่านค่ะ 81 ท่านค่ะ โชคหมานโชคดีกันสู่ผู้สู่คนบ่น้อ สำหรับฮานอยของเซียนหญิงเมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็ให้เฮงให้ปังอีกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ท่านใดลงทุนของเซียนหญิง ท่านใดหลุดเสียทุนก็มื้อนี้ให้ได้ทุนคืนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ โอ้ย สะออนแต่น้ำพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าไปไต่อึ่งกันเมื่อคืนนี่ ได้กันละผู้กระสอบพี่น้อง เขาเจ้ามาโพสต์ขายกันโลละ 250 อึ่งย่าง อึ่งเผาเนาะ อึ่งหลายทางบ้านแอดมินพี่น้อง ผู้มักกินอึ่งก็สุดยอดเลยล่ะ แต่แอดมินสู้บ่ได้ค่ะ <laughs> เขาเจ้าโพสต์ลงเฟซขายกันได้ผู้ละกระสอบพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าไปเอากันจังใดบุ หลายคัก อึ่งก็ได้ค่ะ สุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ เอา เตรียมแคปหน้าจอเด้อ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดเข้ามา เตรียมแคปหน้าจอนะคะ สำหรับแนวทางของเซียนหญิงวันนี้ค่ะ สวัสดี89ท่านค่ะ สวัสดี93ท่านค่ะเอาแล้วค่ะพี่น้องเอาขอ100ท่านนะคะแอดมินจะโชว์แนวทางตัวเลข อีก7ท่านค่ะขออีก7ท่านนะคะ อดใจรอสักครู่ค่ะ101ท่านแล้วค่ะโอเคค่ะเตรียมจดเตรียมแคปเด้อค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็เตรียมปากกา นี่ค่ะพี่น้องคะสำหรับของเซียนหญิงเนาะค่ะ35 37 39เป็นชุดเน้นนะคะ ชุดล่อง70 30 50โอ้เลข เซียนหญิงติด0ตัวในตัวกันพี่น้องค่ะ35 37 39เป็นตัวเน้นชุดเน้นนะคะตัวรองมี70 30 50วิ่งรูดไปที่3กับ0เด่นไปที่3นะคะสำหรับเลขรูดเลขวิ่ง โอ้มือนี้ของเซียนหญิง เลขชุดเน้นของเพิ่นกันหลัก3เนาะชุดร่องหลัก0มือนี้ มาแท้ละพี่น้องของเซียนหญิง ค่ะเอาท่านใดชื่นชอบหรือว่าตรงใจกันกับพ่อแม่พี่น้องเร่งไว้กับพิจารณาจดจัดฝาดบึ้มพี่น้อง สำหรับฮานอยวันที่13พฤษภาคม66เนาะค่ะ ให้โชคให้หมานให้เฮงให้ปังพี่น้องค่ะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่จดเด้อค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมรับฟังเขามาเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องแหม่มพาโชค คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายกันเนาะค่ะเนาะค่ะเห็นมินมาคำกะล่อกัน FC กะมีแต่ผู้ น่ารักทุกท่านเนาะค่ะขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์เนาะแชร์ออกไปค่ะ ชัดเจนนะคะ เลขของเซียนหญิงงามพี่น้องวันนี้ เลขชุดเน้นก็งาม ค่ะ ตรงใจกันกับพ่อแม่พี่น้องเร่งไว้แล้วก็ จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง ค่ะพิจารณาเนาะค่ะท่านได้คัดกระพานค่ะ ทั้งช่องกะ เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เอาบางท่านกลับไปแล้วได้ตัวเลขก็ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ โอ้จะอ่อนแต่น้ำพี่น้องเอ้ย มื้อแลงเขาเจ้าก็เสียอึงกันปะทูแล้วมื้อแลงพี่น้องทั้งกบทั้งอึง ค่ะ กล้อง FC เพิ่นเบิ่งฟ้าทางนั้นอีกก่อนฟ้าแหล่มามื้อนี้ บ่เกินทุ่มดอกพี่น้องมาแท้เมื่อวานมา ทุ่มเศษๆเมื่อวานฝนแหล่ๆฟ้าแหล่ๆมาเมื่อวานนี่ เอาก็ขอให้โชคดีกันทุกๆคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ทางช่องกะสิขอจบไลฟ์สด คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ค่ะคลิปหน้าหรือว่ามื้อหน้ามื้ออื่นพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีโชคหมานกันสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ